ครับก็ ความคืบหน้าของการรื้อถอนเนี่ยก็ รื้อไปได้น้อยค่อนข้างน้อยนะฮะแต่ว่ารื้อไหมก็พบว่ายังมีคนงานที่ทำการรื้ออยู่นะครับเรามาครั้งแรกเนี่ยนะครับเราเข้ามาถ้าหากว่ายังจำได้เนี่ยเราก็บอกเขาว่าให้เขาเนี่ยทำการรื้อถอนแล้วก็เขาก็ยื่นนะครับแผนปฏิบัติการไปทางเมืองว่าเขาจะรื้อนะครับขอเวลา180วันตอนนี้ก็ผ่านมาน่าจะประมาณสักใกล้ๆจะ180วันแล้วแต่ความคืบหน้าในการรื้อถอนเนี่ยก็เป็นไปค่อนข้างน้อยมากนะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมอบให้ทางเมืองเนี่ยกำกับการรื้อถอนเนี่ยให้เป็นไปตามแผนที่เขากำหนดขณะเดียวกันวันนี้พบว่าอาคารอย่างนี้ยังมีการเปิดใช้เราได้จับกุมนะฮะผมได้ให้รองปลัดเมืองเนี่ยจับกุมดำเนินคดีข้อหาเนี่ยเปิดโรงแรมเนี่ยโดยไม่รับอนุญาตมันไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องทำให้เขาใช้อาคารนี้ไม่ได้นะครับฝากถึงพี่น้องประชาชนนะที่ท่าน รับชมรายการอยู่ทางบ้านนะถ้าท่านผ่านไปมาท่านเห็นว่าอาคารแห่งนี้นะฮะยังมีการเปิดใช้บริการเนี่ยนะครับให้ นะยังมีการเปิดใช้บริการนะให้แจ้งนะครับแจ้งทางเมืองพัทยาแจ้งทางอำเภอเราก็จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับอย่างเข้มงวดเพื่อที่จะเป็นการให้เขาเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมาย